สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา เฮาจะมาคิดเว้าถึงหวยลาวกันต่อนะครับผมหวยลาววันจันทร์ที่จะฮอดนี่ครับ วันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 หวยลาวนะครับผม งวดที่แล้วนี่หวยลาวนี่ หลุดไปนะครับผมบ่เข้าเลยนะครับผม แล้วมา ดูกันนะครับว่ามันจะกลับได้มาได้บ่นะครับผม หวยลาวมันหลุดไป จากที่มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้ลงให้นะครับผม แต่ที่คิดก็อยากให้ติดตามไปนะครับผมติดตามเบิ่งถ้าบ่จังไดครับผมถ้าบ่เชื่อนะครับผม หรือว่าจังไดก็ ว่าจะกลับมาได้ทันได้เร็วบ่ครับ มาคิดกัน วันที่25คิดต่อเลยครับวันจันทร์นะครับผม หวยลาวนะครับผม จากงวดที่แล้วนี้มันออกไป เลข5ตัวก็จะมี07550เลข5ตัวบนก็จะเป็น550ล่างก็จะเป็น75นะครับผมหวยลาวเนาะ มา คิดต่อครับ ผู้ใดได้สูตรแม่นๆก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างโลดเด้อครับผม เพื่อคนอื่นมาชมมาหยังก็เพื่อว่ามันเข้าเขาก็จะได้แบบว่า แบ่งปันนะครับผมแบ่งปัน ได้บุญนะครับผม เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เดี๋ยวบ่ว่ากันเนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง มักกะกดไลค์กดติดตามไว้ ถ้าบ่มักกะบ่เป็นหยังเนาะครับผมก็คือว่า อันมันคิดได้แบบนี้นะครับผมก็เลยอยากมา เฮ็ดให้เบิ่งอะครับผม เอาอีกแล้ว มาบังกล้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ ขยับออกลูก ขี้ดื้อ เอานั่งจากนี่โลด นั่งลงดีๆ เอา คิดยังบ่ได้เลยครับ โทษอันเครื่องคิดเลขมันเจ๊ง อยู่ทางผุนห่อนกันบ่ครับ ทอง อย่ามานั่งบังกล้องเลยลูก นอนลง เร็วๆ นอนลงดีๆ นั่งบังกล้องหมดเลย มองไม่เห็นคน นั่งลงดีๆ นั่งลง หันหน้าไปทางโน้น นั่งลง นั่งลง นอนลง เปิด ขี้ดื้อหลายคัก เลี้ยงไว้ได้บุญเนาะครับ แมวหาหมาหก เขาบอกว่าบ่ให้เลี้ยง เขาก็เลยเอามาหลายกว่าเก่าบาทนี่เนาะ ทอง อยู่เฉยๆหน่อยลูก โอ้ยตายแล้วเหล่าเนี้ย โอ้ย แป๊บนึงนะครับ ใจเย็นๆครับ ให้จับไปน้ำกันครับ อ้าว ได้ตัวเด่นแล้วล่ะครับ หวยลาวมา หวยลาวงวดประจำวันที่ 25 วันจันทร์ พฤษภาคม พ.ศ. 2563 เด่นเป็น 5 ร่องเป็น 6 ตัวแดงก็จะมี 54 59 ก็51 56 58 53 ร่อง 6 ก็จะมี 61 63 64 67แนวทางของหวยลาวด้วยครับผม เอามาฝาก ลองติดตามเบิ่งไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับผมก็เฮ็ดมาเป็นแนวทาง เลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็อยากให้อยู่นำกันไปรับชมไปโดนๆเป็นแนวทางนะครับผม ก็บ่มีไผฮู้ดอกครับว่ามันจะออกเลขหยังนะครับก็เฮ็ดตามสูตรที่เฮาที่เป็นสูตรของเฮานะครับผมสูตรเฉพาะของไผของมันก็จะบ่คือกันนะครับผม ว่าแต่มันจะเข้าบ่เข้าสูตรของคนนั้นคนนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็คือว่าเฮาก็อยากให้เข้าใจนะครับผม บางทีก็แอบน้อยใจว่าเอ้าอันเฮาก็มีคนติดตามน้อยอยู่แล้วเนาะครับก็บางทีก็ลดอันคนติดตามก็ลดลงเพราะว่าอันหวยลาวเฮาบ่เข้าเนาะครับผม ก็ บ่เป็นหยังเด้อครับผมก็คือว่า ถ้าไผเข้ามาก็ฝากให้กำลังใจก็คือว่าแค่อันกดไลค์ให้บ้าง ประมาณนี้แหละครับผมที่ต้องการกำลังใจเนาะครับ เพราะว่าเฮาก็ยังผู้น้อยอยู่นะครับผมเพิ่งเข้ามาเฮ็ด สูตรของตัวเองนำครับผม ก็จั่งใดก็ยังต้องการกำลังใจอยู่เด้อครับ ก็คุยทักทายกัน ฟักทอง ดูดิฟักทองดูหน้าดิ ฟักทองดูหน้าดิลูกดูนู่นน่ะ ดูดิดูกล้องหน่อยลูก ดูดิ หน้าตานี้มันเป็นยังไงเนี่ยฮะหน้าตามันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นแมวหรือเป็นงูเนี่ยฮะ มันบูดจังเลยนะฮะหน้าตาเนี่ยฮะ นะ โอ้ย มันมากวนนะครับผมมายุ่ง นั่งดีๆนอนดีๆลูก กาสำหรับมื้อนี้กา ขอบคุณนะครับที่มารับชม ขอบคุณที่เข้ามา ให้กำลังใจ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวค่อยจะพบกันคลิปหน้า